สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวของตัว BNB หรือว่า Binance Coin หลังจากที่เหรียญอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Bitcoin นะก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่า Binance Coin เนี่ยรู้สึกว่าจะขึ้นไปก่อนแล้วก็ทิ้งตัวลงมานะ จากแผนรอบก่อนที่เราให้ไว้ก็คือกรอบตรงนี้ ตรงนี้ราคาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านให้ไว้นะก่อนที่จะย่อลงมา แล้วก็เด้งขึ้นไปหาหาโซนด้านบนก่อนที่จะทิ้งตัวลงมา ใครที่ ได้ sell ก็อาจจะได้ตรงช็อตนี้อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ตรงนี้ก็คือแผนตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใคร buy ขึ้นมาก็อาจจะได้ตรงนี้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนก่อนที่ทิ้งตัวลงมา ก็น่าจะสอดคล้องกับมุมมองของคลื่นน่าไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะเท่าที่จำได้นะครับ Binance Coin เพราะอัปเดต นานละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตมุมมองเพิ่มเติมแล้วก็ไอเดียในการเทรดคร่าวๆนะครับ ของ Binance Coin ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟของตัว Binance Coin กันอ่านี้เดิมมองว่าเป็นเป็นเคสของนอนนะ ตอนนี้คือไม่ผ่านแนวต้านแล้วก็ย่อลงมานะแล้วก็มีการดีดขึ้นไปเห็นไหม A B C กับ X A แต่ว่าไอ้ B เนี่ยดันทิ้งลงมานะครับ แปลว่าอะไรครับโครงสร้างที่เรามองอาจจะไม่ใช่นะเดี๋ยวเรามาไล่สเกลตรงนี้ใหม่ คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไป time frame month ก่อน ในส่วนของ time frame month เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยเราตาม cycle ของขาลงนะครับขาลงก็คือมองว่า segment เนี่ยคือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามก็คืออาจจะเป็น A rebound B เพื่อลง C แต่ถ้าเราเทียบสัดส่วนของ non รูปแบบของ zigzag ชุดนี้แล้วเนี่ยโครงสร้างมันอาจจะ หลุด low ผมก็เลยมองว่าตัวนี้อาจจะเกิด diagonal นะครับ เนี่ยมันอาจจะหลุด low แต่ถ้าเป็น B จบตรงเนี้ยโอเคพอลุ้นได้แต่ downside นี่ก็คือนู่นเลยนะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรียญนี่คืออีกพอสมควรเลยแต่ว่าชุดชุดเทรนของการลงของชุดเนี้ยเริ่มเริ่มกินเวลาสังเกตเห็นไหม ชุดเนี้ยเริ่มไม่ได้ลีลาลงแล้วนะไม่ได้ลงแบบความมั่นใจแบบนี้ละเห็นไหม ชุดเนี้ยพักเวลาแต่ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วยังยังอยู่ได้ ก็มีน้ำหนักของเคสที่ขา C อาจจะเป็น diagonal คืออาจจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ rebound สอง แล้วตอนนี้เป็นสาม นะครับในสามเนี่ยอาจจะ อ่ายังไม่จบก็ได้นะครับ อาจจะยังไม่จบหรืออาจจะจบแล้วแต่ผมขอเช็คสัดส่วนนิดนึงนะว่า มันได้ระดับ สัดส่วนไหม ถ้าถ้าสองจบตรงนี้สาม โครงสร้างของสามนี่ได้อยู่นะครับ แล้วแตะ สามสิบแปดจุดสอง แต่มันก็ก้ำกึ่งนะถ้าจบ อาจจะลงมาเดี๋ยวผมว่าตรงนี้หรือว่าอาจจะแตะ ตรงนี้สักขาหนึ่งก็ก็ยังได้นะเพราะว่าตรงก้อนนี้ก็ยังใหญ่อยู่ หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมสมมติว่าตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสามผมมองว่าถ้าดูหน้างานเนี่ยสามอาจจะไม่จบแบบมีโอกาสที่อาจจะเป็น rebound เพื่อลงต่อถ้าเป็น A B C ในเคสของ non ก็ได้ถ้าดูหน้างานตอนนี้ impulse ไม่น่าจะใช่นะ ประมาณนี้เพราะนั้นภาพของ Binance Coin หลักๆตอนนี้ที่เราตาม จะไม่เหมือนกับ Bitcoin นะที่ภาพระยะกลางเป็นขาขึ้นแล้ว นะภาพระยะกลางเป็นขาขึ้นภาพระยะสั้นอาจจะมีย่อหรือพักตัวแล้วเริ่มเริ่มจะถึงแนวต้านสำคัญแล้วที่ผมบอก แต่ว่าสามารถไปถึงได้ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆถึงไม่เกิน ห้าหมื่น น่าจะขึ้นไปเคลียร์เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคลิปของ Bitcoin ทีหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของ ชุดเนี้ย อ่ะตอนเนี้ยราคาของชุดเนี้ยเทรนขาเนี้ยน่าจะจบแล้วตอนนี้มันน่าจะเป็นชุดที่ rebound อยู่ที่ว่าจะ rebound ได้ขนาดไหน นะครับแต่เราอย่าไป bias ว่า rebound ปุ๊บจำเป็นต้องลงต่อเป็น ขา C เสมอมันสามารถทะลุได้นะขึ้นอยู่กับโครงสร้างภายในตรงนี้อ่านี่คือหลักการในการอ่าสืบคลื่นนะครับสืบคลื่นหรือวิเคราะห์คลื่นช่วยในการเทรด นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าชุดนี้จะ rebound ได้เท่าไหร่ นะครับ rebound ได้เท่าไหร่ส่วนตัวยังมองว่าอาจจะยัง rebound ต่อได้ ครับถ้าเราวัด อ่า segment ชุดนี้นะครับ ตอนนี้ราคา rebound ไปอยู่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ผมมองว่ายัง แต่ก็มีแรงขายพอสมควรนะก็ยังยังพอลุ้น อาจจะปิดเป็นแท่งเขียวได้อยู่นะยังลุ้นได้อยู่นิดนึงนะแต่ภาพระยะใหญ่เนี่ยขาลงยังได้เปรียบนะครับ Binance Coin อ่ะเดี๋ยวเรา drop ดู time frame week กัน มา drop ไปดู time frame week ถ้าตรงนี้คือ segment ที่สองหรือขา B ตรงนี้คือขา C ตรงนี้อาจจะเป็นขา A ตรงนี้อาจจะเป็นขา B ซึ่งขา B เนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ A ย่อ B แล้วขึ้น C แล้วค่อยจบ B แล้วก็ลงมาเป็นขา C แบบนี้ก็ได้ โดยมีคลื่นย่อยคือ A น้อย B น้อย C น้อย แล้วก็เดี๋ยวอาจจะทิ้ง เพราะนั้น ก็ยังมองว่าอาจยังเป็นเด้งเพื่อลงต่อได้อยู่ในภาพระยะกลางนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ก่อนว่า A สีฟ้าเนี่ยจบหรือยัง เพื่อเตรียมที่จะหาจังหวะเข้า B เพื่อลุ้นขา C ขาหนึ่ง นะครับ ทีนี้พอเรา drop เป็น time frame week จุดสูงสุดจะอยู่ที่แท่งนี้นะครับ สองเจ็ดหนึ่ง จุดเก้า แล้วก็ตอนนี้ราคา มีแรงขายลงมาเทียบกับแรงซื้อก็คือเกิน หกสิบจุดแปด นะ ก้ำกึ่งอยู่ตรงโซนนี้นะคอเกียร์อยู่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดู การย่อของขา B ว่าจะจบตรงไหน จุดเริ่มต้นอยู่ที่ สองเจ็ดเก้าจุดหนึ่ง ใช่ไหม เราเห็นแล้วว่าขา B ที่ลงมาพอเราดู time frame week เนี่ย เห็นแล้วแท่งนี้มีการพักหนึ่งแล้วตอนนี้เริ่มมีการ rebound เริ่มมีการเหมือนส่งสัญญาณการแยก segment เป็นไปได้ว่า ชุดนี้ที่ลงมาของขา B เนี่ยตัวนี้ A อาจจะจบแล้วอาจจะเข้าสู่โหมดของ B แล้วเดี๋ยวอาจจะมีขา C นะครับ B อาจจะเป็น triangle ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น zigzag แต่พอ drop มาดู time frame day ดู time frame day ชุดนี้เหมือน ยังเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันได้นะเพราะว่าถ้าตอนนี้เป็น A B C เนี่ย C มันไม่ได้ถึง target นะครับอันนี้คือข้อสังเกตถ้า C มันต้องถึง target มันควรยาวประมาณนี้ใช่ไหม แต่มันไม่ถึงเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นไปได้ว่า ชุดนี้อาจจะยังไม่จบก็คืออาจจะเป็นขึ้นหนึ่งหรือว่าขา A นะครับแล้วก็ rebound สอง หรือขา B นะครับซึ่งตอนนี้อาจจะเป็น A น้อย B น้อย C น้อยเดี๋ยวเราตามขา C ตรงนี้จบนะครับ ถ้า C จบก็อาจจะส่งผลให้สองหรือ B จบแล้วก็ค่อยทิ้งลงอีกอีกขาหนึ่ง ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูขา C ชุดนี้ จุดเริ่มต้นของขา C ชุดนี้จะอยู่ที่ สอง สองจุดสอง ตอง สองจุดห้า นะครับเดี๋ยวลองกลับไปดู time frame สี่ชั่วโมง เห็นแล้วว่าราคามี หนึ่ง segment สอง segment อันนี้กำลังเป็น segment ที่สาม แต่ถามว่าชุดนี้จะเป็นอ่าจะเป็นต้องเป็นชุดแบบนั้นเสมอไปไหมไม่อาจจะเป็น triangle ก็ได้นะคือ A B C D E ก็ได้นะแล้วก็จบแล้วก็ rebound ก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องต้องลงไปเทรนเสมอไปอ่ะ ทีนี้เรามาตามขา C ก่อนตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C อ่ะขา C มีโอกาสที่จะจบอยู่นะ จากแรงขาย หรือถ้าชุดนี้โหดๆเลยก็คือ Impulse เลยนะก็คือ wave หนึ่ง wave สองลงสามเลยอันนี้ก็ก็โหดอยู่ แต่อันนี้ผมยังมอง ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะหาจังหวะ sell หรือ short ตรงไหนได้บ้าง ในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมง ถ้าชุดนี้คือขา C ก็ถ้ามองในแง่ดีตรงนี้อาจจะเป็น อ่า เป็นนอนได้อยู่นะ อืม เป็นนอนนะ แต่ว่า <coughs> ขา C นี้ดูดูไม่ค่อยดีนะ ดูไม่ค่อยดีนะ ก็มีโอกาสนะที่ C อาจจะจบแล้ว แล้วตรงเนี้ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าข้อควรระวังก็คือ สอง หรือ B อาจจะจบ ระวังการลงแรงด้วยนะครับ ระวังการลงแรงด้วย แล้วก็ถ้า ถ้ายังไม่จบก็ลุ้นเป็นแค่ triangle แทนก็คือ อาจจะเป็น C แล้วอาจจะลุ้นขา D ก็คือย่อเป็นแค่ขา D แล้วหาจังหวะเข้าเพื่อลุ้นเล่นเด้ง นะครับ เพราะฉะนั้นในในกรอบของหนึ่งชั่วโมง ผมก็เลยมองว่าอ่ะอันนี้แต่นี้เป็น Ethereum นะแผนของของเราเมื่อวานนะในใครที่ได้ sell หรือ short มาก็ น่าจะได้อยู่ short นี้ ในส่วนของ Binance Coin อ่ะ ผมก็เลยมองว่าถ้าจะเป็นโครงสร้างของเทรน ชุดนี้ที่ยังยังไปต่อได้นะครับ ย่อลงมาไม่ควรหลุดไส้ตรงนี้ ก็คืออาจจะมาอยู่ที่ สองสองจุดห้า ตรงนี้ได้ แต่ถ้าหลุดอันตรายครับ มีโอกาสที่จะย่อไปหาแนวรับ สองหนึ่งแปดจุดเจ็ด แล้วก็ สองหนึ่งสี่จุดหก ได้เป็นแนวรับถัดไป แล้วก็ สองศูนย์แปดจุดเจ็ด สามารถลงมาได้ได้หมดเลยถ้าหลุดตอนแนวนี้ สำหรับขา buy ต้องระวังนะ ถ้าไม่หลุดก็ยังลุ้นเด้งเป็นอาจจะเป็น triangle อย่างที่ผมบอกเนี่ยอาจจะเป็น triangle แต่ถ้าหลุดอาจจะเป็น ขา A ที่ยังไม่จบก็คืออาจจะเป็น A rebound B เพื่อลง C หรืออาจจะเป็น impulse อ่ะค่อยว่ากันตรงนี้ ทีนี้ส่วนถ้าถ้าเป็นขา C ที่ไม่จบก็คืออาจจะดีดขึ้นไปหาตรงนี้ได้ แนวต้านที่อาจจะจังหวะ sell หรือ short ก็คือ สองสามสี่จุดแปด นะครับ แล้วก็ สองสามเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดมานะอยู่ที่ สองสี่สอง นะครับ แล้วก็ สองสี่ห้าจุดสอง ราคาอาจจะทะลุขึ้นมาแล้วก็ลงก็ได้ครับ มีมีสองแบบนะ ก็คืออาจจะขึ้นไปทดสอบแนวนี้แล้วลงเลยก็ได้หรือจะทะลุไปเคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อน แล้วก็ค่อยย่อก็ได้ นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าจะ sell หรือ short อาจจะรอดู ตรงโซนนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะรอดูแท่งกลับตัวนิดนึง เพราะว่า ยังมีความเสี่ยงที่อาจจะยังทะลุขึ้นต่อได้ ในภาพระยะสั้นนะครับ ประมาณนี้แผนของ Binance Coin ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่เพื่อนทุกท่านมาก ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้ สวัสดีครับ